สวัสดีครับหมอพัดสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมกำลังอยู่กับน้องมนชัยนะครับ ตามคำแนะนำของ หมอพัด ว่าส่วนยางของน้องมนชัยเนี่ยให้ผลผลิตสูง แล้วก็มีความสมบูรณ์ ไม่มีไม่มีไม่มีโรคนะครับ ผมพี่อยากได้เคล็ดลับที่ว่าน้องชายอย่างไรครับ
ผม ใช้สารปรับสภาพดิน เอส โอ พี ครับ ผสมกับ ปุ๋ยอินทรีย์กำแพงทอง โดยการคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ เวลาใส่ต้นยางเนี่ยเป็นการขุดฝังกลบครับ
หลังจากใช้กี่วันได้ครับน้องถึงจะเห็นผล
หลังจากใช้ก็ สักประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
ได้น้ำยางที่ ออกเยอะ หน้านิ่ม
อัตราการใช้นี้หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งราย ใช่ไหมครับ
ก็ อัต อัตราการใช้
ต่อครั้งต่อครั้ง
ครับผม หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่ครับ
โดยปกตินี่ปีหนึ่งน้องจะใส่ใส่สักกี่ครั้งครับ
ปีหนึ่งผมจะใส่ปุ๋ยยางให้สองครั้งครับ
ซึ่งวิธีการใช้พี่พี่สืบทราบว่าไอ้ใช้ได้กับยางเปิดกรีดเร็วแล้วก็ยางเล็กซึ่งน้องมีวิธีการใช้อย่างไรครับ
ปุ๋ยตัวนี้ครับสารปรับสภาพดินสองนี่ พอเราพามาส้มใช้ได้กับยางเล็กและก็กับยางใหญ่ด้วย
ยางเล็ก
อัตราการใช้ก็ยางเล็กก็ใช้ได้หนึ่งกระสอบ
ปริมาณ
ก็อยู่
ต่อ
หนึ่งกระสอบได้กับเนื้อยางเล็กหนึ่งร้อยต้นครับ
ยางใหญ่ครับ
ยางใหญ่ก็อยู่ เฉลี่ยก็ละ หนึ่งกระสอบก็ประมาณหนึ่งไร่
ครับครับ
ยางเปิดกรีดแล้วครับ
ครับครับ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยางดีขึ้นมามากเลย
สังเกตเห็นว่า ตัดง่ายขึ้น
หายขึ้นเปิดนิ่มขึ้น
แล้วก็ให้ให้ให้ผลผลิตมากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมครับ
น้ำยางคนขึ้นเปอร์เซ็นต์น้ำยางคนขึ้น
คนขึ้น ครับ
ครับมีระยะการตัดที่มากกว่าคือธรรมดาน้องนี่ตัดอยู่สองชาวสามชาวแต่น้องสามารถตัดเพิ่มได้
ผมจะตัด ครับผมตัดอยู่สองเช้าจะหยุดหนึ่งเช้าตอนใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับแม้ว่าจะถูกฝนก็ตอนย่างก็ไม่ไม่ค่อยเป็นโรค
ครับ
เพราะว่าพี่เห็นจากการสังเกตจากรากนะครับเห็นว่ารากนี่จะขยายออกดี
ครับผม
นะครับน้องรู้เพื่อนว่า ผลิตภัณฑ์ฮอริซอนนี่ใครเป็นผู้แนะนำให้น้องครับ
ออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้สารปรับสภาพดินตัวนี้ผมได้คำแนะนำจากพี่ชายผม คนหนึ่ง พี่เขาใช้ใน การใส่ต้นปาล์มต้นยางของพี่บ่าวผมเกิดได้ผลประโยชน์ที่ดีผมเลยลองเอามาทดลองใช้ กลับได้ผลดีไปมากกว่าเดิมครับ
ครับครับครับน้องมีเคล็ดลับอย่างไรในการ ทำให้นายย่างของน้องเนี่ยไม่เป็นโรคเส้นดำและการที่บอกเราว่าว่าตัดกรีดง่าย
ผมใช้สารตัวหนึ่ง
ครับ
เรียกว่า สารทาหน้ายางพาราเทค ผมทาแล้วทำให้ ไม่เกิดเชื้อราที่ต้นยาง
ครับ
วิธีการใช้ก็คือ เอาน้ำยามามามาชุบกับแป้งทา
อัตราการใช้ ใช้ได้ประมาณเท่าไรต่อครั้ง ที่เราใช้ที่เราทาเนี่ย
คือการทาเนี่ยคือ
นานเท่า
เราจะทา ให้ทั่วหน้ายางที่เรากรีดอย่างเดียว
ต่อต่อระยะการการใช้เนี่ยน้องจะใช้ยังไงเดือนละครั้งหรือเดือนสิบห้าวันครั้งหรือแบบนี้
ตัวนี้ผม ที่ผมเคยใช้มาแล้วก็อยู่ประมาณสิบห้าวันต่อหนึ่งครั้ง
สิบห้าวันครั้งครับครับครับ
ครับ ก็ดูจากช่วงอากาศกันถ้าอากาศไม่ค่อยดี ฝนตกมากก็ทาเพื่อเราได้กันเชื้อรา
ครับครับครับ ก็สารตัวนี้เรียกว่าเป็นการประหยัด ในการใช้ได้นะครับเพราะว่าพี่ทราบข่าวว่า
ครับผม
ช่วงแรงนี่รู้สึกว่าสามเดือนต่อครั้งก็ยังได้นะครับแต่ว่าช่วงหน้าฝนโอเคเพราะว่ามันมีเก็บมันมีความชื้นทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายแต่สารของเราตรงนี้นะ
ได้ครับ ต้นยางมีต้นยางมีความชื้นมาก
ครับ สารของเราตัวนี้สามารถที่จะ ฆ่าเชื้อราไปได้ในตัว
ครับผม
พี่มองเห็นจากต้นหญ้าของน้องรู้สึกว่านาสวยนะไม่ไม่เป็นโรคเส้นดำ
ครับ
แล้วก็ ปริมาณการน้ำยางนี่จะออกดีในช่วงตรงนี้ครับครับครับพาราเทคใช่ไหมครับที่น้องใช้
ครับ พาราเทค
ครับครับ
พาราเทค
ครับเปิดก็ใช้ได้เลยใช่ไหมครับโอเคโอเคเป็นยังไงครับท่านผู้ชมหมอพัด
ใช้ได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ผมกับน้องบุญชัย ก็ได้มาพูดคุยกันเพื่อจะนำเสนอเคล็ดลับเรื่องของการ ทำให้ยางพาราเนี่ยมีความสมบูรณ์และให้ผลผลิตที่มากขึ้นแล้วก็ทำให้แข็งแรงนะครับจากผลิตภัณฑ์ เอช โอ พี รวมกับสาร ปุ๋ยอินทรีย์และก็สาร พาราเทคสำหรับฐานาย่างเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ
โอ้ต้นยางยืนทนงอวดสวดทรงและไม่ยอมให้คม ต้านทานแรงลม เพราะใช้สารปรับสภาพดิน เอช โอ พี แหมก็อารมณ์ดีร้องเพลงได้ก็เพราะมีความสุขว่าต้นยางมีสภาพสมบูรณ์ต้นต้นแข็งแรง ดูสวนยางของพี่มนชัยเขา ดินก็อุดมสมบูรณ์ต้นก็สมบูรณ์ เวลาให้ผลผลิตก็คงให้ผลผลิตมาก เวลาเอาไปขายก็ได้รวยรวยเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เกษตรกรไฮโซ ก็โดยสารปรับสภาพดิน เอช โอ พี ที่ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์กำแพงทองเนี่ยอ่ะเทเข้าไป ส่วนผสมก็สารปรับสภาพดิน เอช โอ พี ครึ่งซองต่อปุ๋ยอินทรีย์ตากำแพงทองหนึ่งกระสอบและคลุกเคล้าให้เข้ากันหนึ่งกระสอบก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งไร่ ใช้ได้กับยางที่เปิดกลีบแล้ว ยางเล็กยางใหญ่ เอ้าหว่านเข้าไป ใช้เวลาเพียงไม่ถึงเดือนก็เห็นผล ถูกฝนต้นยางก็ไม่เป็นโรคและสารทาหน้ายางพาราเทคป้องกันหน้ายางเป็นเชื้อราเกษตรกรไทยสบายใจหายห่วง ก็โดยประสิทธิภาพของสารปรับสภาพดิน เอช โอ พี